นะคะ เอาไปลงนะหกแสนกว่าไม่ช่องเราก็อีกนะนี่ไม่รู้ช่องใครเอาของเราไปลงนะ อ่าแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ ไอเนี้ยมีเนื้อร้องเพราะว่าเราเอามาเป็น title รายการ เห็นไหมคะ อ่าเห็นไหมเราก็ค่อย fade ออกรับด้วยเสียงนกธรรมชาติ
ไปบ้านนกเก็บมากันน่ะ
นึกออกใช่ไหมคะ เนี่ย นี่ ลุงก็ปูด้วยเสียงร้องดิบ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมคะมีเพลงเข้ามาอีกแล้ว ซึ่งเราไม่ได้ถ่ายตอนนี้ก่อนเราถ่ายอย่างอื่นก่อนแต่เรามาเล่า ลุงเขียวนะคะลุงเขียว เนี่ยเพลงมันจะส่ง Impact นะคะ
เศรษฐกิจพอเพียงก็คือ
เราก็เอาคำสัมภาษณ์เด็ดๆของลุงเข้ามาก่อน
เราไม่หวังอะไรที่ เกินตัว ภูมิใจที่เรามีอยู่ในสวนเรา พอสำหรับที่เราจะ
อันนี้เราก็ insert สัมภาษณ์
เลี้ยงครอบครัวแล้ว
เหมือนเหมือนที่ลุงบอกค่ะเมื่อกี้เราตั้งกล้องลุงเขียวตั้งกล้องไกลเลยอะค่ะ
สิ่งที่ตัวเองขาด แต่พยายามมองหาสิ่งที่ตัวเอง
อันนี้ voice over voice over ก็คือเสียงบรรยาย
พื้นที่หนึ่งไร่สองงานที่อยู่หลังบ้านของบุญยัติสามารถหรือลุงเขียว จึงกลายเป็นแหล่งที่มาของรายได้ให้กับเขาและครอบครัว อย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน
พอพอนึกภาพออกใช่ไหมคะ นะ ปุ๊บพอพอจบบรรยายหนึ่งเราก็
อาจารย์ เวลาส่งออก ไปสามจุดนี้ ไปสามจุดนี้ เรียกแล้วก็มานี่ดาวน์โหลดดาวน์โหลดส่งในเครื่อง
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราแชร์แบบนี้ก็คือ
แชร์ไปเขาจะเป็นโปรแกรมเรา
เพราะความไร้แม้ของแผ่นดิน
โปรแกรมนี้เลยค่ะโปรแกรมนี้เขาก็จะไม่เปิดกัน
เมื่อหมดฤดูทำนา
ใช่ใช่ใช่พอเห็นแล้วมันมาโชว์
อาชีพรับจ้าง
ใช่เขาไม่เปิดเพราะเขาต้องลงทะเบียนเขาทำไม่เป็นไงเขาจะไม่เปิดกัน
จึงเป็นหนึ่งในทางเลือกไม่กี่ทาง
เออ
ที่ทำให้บุญยัติมีรายได้มาจุนเจือครอบครัว
มันเหมือนเว็บไซต์อะค่ะมันเหมือนเว็บไซต์ฉะนั้นแล้วคนคนส่วนน้อยที่จะรู้จัก Suno เอ ไอ แล้วจะเป็น
มันเหมือนลิงก์อะนะ
อ่าใช่ค่ะเหมือน Facebook อะค่ะที่เราส่งไปปุ๊บอะค่ะแต่เขาเขามี user Facebook แล้วเขาเปิด user TikTok เขาก็เปิดแต่เขาไม่มี user เอ ไอ Suno เอ ไอ เขาก็ไม่เปิดเพราะว่าเขาต้องลงทะเบียน sign in อะไรวุ่นวายบางคนนะคะเนี่ยแค่แค่สมัครวันก่อนก็ยังวุ่นวายเลยใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วคนที่ไม่รู้จักแบบนี้เลยเขาจะไม่เปิดเลยแล้วเขาใช้แอปไม่เป็นด้วยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่ได้สนใจเราก็จะส่งไปเป็นวิดีโอไปเลยเป็นดนตรีไปเลย เห็นไหมคะนี่เนี่ยแนวเพลงเศร้าอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราจ้างทำหมดเลยนะคะ ไม่ไม่ได้อะไรเราจ้างหมดเลยสมัยยังไม่มี Suno เอ ไอ นะคะ
แม้จะมีรายชื่อติดอันดับครอบครัวยากจนระดับอำเภอ
เนี่ย
แต่ความคิด
อันนี้ให้ให้ดูนะคะให้ดู
อันนี้เหมือนเหมือนเบื้องเบื้องหลังอะไรนะรายการอะไรชิงไมค์ชิงร้อย
ฮะ
เบื้องหลังเบื้องหลัง
ไม่ไม่ไม่ของเราหอมแผ่นดินเกษตรไทยไอดอลว่าเออหอมแผ่นดินว่ากว่าลุงเขียวจะมาปลูก ปลูกมะม่วงเออปลูกมะนาวเนี่ยแล้วก็ หมดรายได้ห้าล้านเนี่ยใช้เวลากี่ปีแล้วเหตุอะไรถึงมาคิดว่ามาปลูกแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
อันนี้คือ background ชีวิตประจำวัน
ใช่อ่า background ชีวิตก่อนที่จะมาเป็นคนขายกิ่งมะม่วงอะค่ะว่าอ๋อเขา ดูแลผู้ป่วยอยู่นะ ตอนนั้นมีหนี้อยู่สองล้าน แล้วเห็นรายการนี้เขาก็เล่าเรื่องเราก็ย้อนหลังให้ แต่ปัจจุบันเนี้ยคือเขาก็ไม่ได้ดูแลแล้วนะคะเพราะเสียชีวิตหรืออะไรเขาก็หมดหนี้อะค่ะนะคะ ก็ก็เล่าว่าเอ๊ะเกษตรทีเนี้ยพอหลังจากนั้นก็อันเนี้ยนิดเดียวนิดเดียวเล่าถึง background พอหลังจากนั้นเขาก็ปลูกเองเลยขายตอนกิ่งการตอนกิ่งไงการผสมอ่า แกบอกเคล็ดลับหมดเลย การผสมปุ๋ยยังไง การเอ่อคลุมดินยังไงปลูกอะไร หลังจากนั้นแค่รู้ว่าที่มาที่ไปทำไมถึงปลูกมะนาว มันมีหลายอย่างตั้งเยอะแยะทำไมไม่ปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
มีมีอยู่รายการหนึ่งของอะไรพุทธพิวันไหมอะที่มันอ่านข่าว ไอ้พุทธไอ้พุทธอะ
ค่ะ
ที่อ่านข่าวน้องพุทธอะ
ค่ะ
เขารู้สึกว่าเขาจะมีปัญหากับคนที่ต้องเอาภาพมาให้เขาทุกครั้ง คือสมมติเขาอ่านข่าวเนี่ย
ค่ะ
ส่วนในสมมติเขาอ่านข่าวสมมติเขาอ่านข่าวว่าน้ำท่วมเนี่ยแต่ว่าภาพกว่าจะได้มาโชว์ที่เขาอ่านข่าวที่เขาที่เขาอ่านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ดูพุทธนี่จะขัดแย้งกับคนที่จัดฉากทุกครั้งเลยแสดงว่าเขามีปัญหาเรื่องการจัด ไม่ใช่มืออาชีพหรือไง
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะคืออย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนอกเรื่องนิดนึงนะ เดี๋ยวเล่าเรื่องการทำงานนะคือรายการสดอะค่ะ โปรดิวเซอร์นะคะเขาจะมีห้องส่งสมมติว่านี่นี่รายการสดนะดุมนั่งอยู่กับน้องนาเดียสองคนปุ๊บเขาจะมีกล้องทั้งหมดสามกล้อง กล้องบนสี่กล้องจัดไฟหนึ่งกล้อง แล้วก็จะมีสตูดิโอข้างในอีก ก็คือห้องส่งโปรดิวเซอร์จะอยู่ข้างบนแล้วก็ co กันกับหูนะคะ
อืม
ทีเนี้ยภาพพวกนี้ทั้งหมดมันจะโดนเรียงลำดับตามเนื้อข่าว
อืม
นะคะผ่านเนื้อข่าวทีเนี้ยภาพทั้งหมดจะโดนเข้าเสียบเข้าไปนะคะเขาไม่ได้มีปัญหาหรอกค่ะเพียงแต่ทีมงานอ่ะบางคนอ่ะอาจจะคลิกไม่ตรงกับที่พุทธเรียงลำดับ
อ่า
นะคะคือสมัยก่อนตอนดูมทำรายการสดเนี่ยค่ะเราจะเรียงเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะก่อนไปทำรายการสดว่ารายการสด on air ตอนเที่ยงเราต้องเตรียมตัวตรงนี้ตอนเก้าโมงแล้ว
ซ้อมซ้อม
ไม่ไม่ไม่ซ้อมค่ะไม่ซ้อมค่ะไม่ซ้อมไม่มีการซ้อมใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่มีการซ้อมเราต้องเอาข้อมูลเนี่ยไปวางไว้แล้วแล้วพิมพ์หมดเลย ไว้แล้วนะคะพิมพ์หมดเลยฉะนั้นแล้วเวลาเราจะขึ้นอะไรมันจะกดแค่คลิกคลิกคลิกต่างกับรายการนี้นะคะคนคนละอันคนละแบบกันนะเราจะทำไว้หมดแล้วบาร์ขึ้นหรืออะไรเราจะพิมพ์ไว้หมดเลยนะคะจะมีกราฟิกจะมีอะไรส่งพิมพ์มาเลยจะมีหนึ่งกราฟิกคน insert ภาพคนดู sound เสียงคน switching นะคะมันมันไม่ได้หมายความว่าเขามีปัญหาเพียงแต่บางครั้งอะค่ะคุณพุทธเล่าหนึ่ง หนึ่งไปสิบแต่ภาพมันเรียงหนึ่งสองสามสี่ ทีนี้เวลามันจะสวิตช์ปั๊บปั๊บอะมันไปปั๊บปั๊บไม่ได้เพราะเครื่องมันเก่าอะค่ะมันไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์ที่มาคลิกคอมปั๊บปั๊บปั๊บแบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เราเขาอะเข้าใจแหละคุณพุทธเข้าใจแต่เพียงแต่เวลาที่ห้อยจัดทางช่องแปดมีแค่สามสิบนาทีมาหาภาพอยู่ห้านาทีเป็นไงคะ เวลาเป็นไงพี่
ก็ หมดแล้ว
อ่าหมดแล้วฉะนั้นแล้วการขึ้นอ่ะคือทั้งสองคนอ่ะไม่ได้ผิดหรอกเพียงแต่บางทีคุณพุทธอ่ะชอบไปมากลับไปมา
อ่าอ่านั่นแหละสังเกต
ฉะนั้นแล้วมันไม่ได้ความผิดคนคนในนี่หรอกพี่
เดี๋ยวพุทธอยู่ทุกช่องคือเป็นแบบนี้ทุกช่องเลย
เขาเป็นเจ้าของรายการพี่เราจะไปอะไรล่ะเขาเป็นเจ้าของรายการเขาเป็นเจ้าของบริษัทฉะนั้นแล้วเราจะไปด่าเขาก็ไม่ได้เพราะเราลูกน้อง
ก็เป็นทุกช่องเลย เป็นทุกช่องเลย
นะคะเราเรามันปกตินิสัยของเขาไม่ไม่เราก็ไม่ได้แล้วถามว่า
ก็เป็นเจ้าของ
แล้วก็
ลูกน้องโกรธไม่โกรธแล้วค่ะเพราะเวลาจ่ายจ่ายหนักจะตาย
แล้วแล้วที่เวลา
ค่ะ
เหมือนคุณกิติอันแกถืออะไรอ่ะ
อะ
เหมือนแกบังคับเองไหมอ่ะว่าคุณกิติเวลาแกอ่านข่าวคุณจะ
ไม่ไม่ไม่ได้บังคับเองไม่มีใครบังคับเองสักคนหนึ่งค่ะไม่มี
ไม่ไม่แล้วแกทำอะไรแกแกถืออยู่ที่กลมๆมัน
ไม่ไม่แกไม่ได้บังคับเองแกพูดอะค่ะคือพี่กิติเนี่ยแกเป็นนักข่าวเก่า
อืม
จะต่างกับนักข่าวปัจจุบันอย่างพี่พุทธพี่หนุ่มเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนนักข่าวเก่านักข่าวเก่าเขาจะมีระเบียบ
อ่า
มีวินัย
อืม
นะคะฉะนั้นแล้วจะเอาคนคนรุ่นใหม่ไปอ่านข่าวเขาไม่มีวินัยอยู่แล้ว
อืม
ฉันอยากจะอ่านอะไรก็ได้เรื่องของฉันเดี๋ยวฉันจะหนึ่งสองปุ๊บกูไม่อ่านหรอกตามสคริปต์กูจะอ่านสิบก่อนทีนี้ภาพที่สิบดันมาอยู่ท้าย
นั่นแหละ อ่าอ่า
ทำไงคะกึกกึกกึกกันสิกึกให้ตายนะคะเออต้องต้องเข้าใจด้วยอันนี้นี่ดูเหมือนเข้าใจเข้าใจเข้าใจคือถ้าคนไม่เคยทำอ่ะจะมองว่าเอ๊ะทะเลาะเปล่าในวงการไม่ทะเลาะโอ้โหเวลาจ่ายโบนัสนะคุณพุทธเขาน่ารักจะตายจ่ายโบนัสแต่เวลาออกข่าวค่ะ
สังเกต ไม่พี่สังเกต
มันต้อง
ลายนะ
อ่า
พี่สังเกตว่าคือพุทธเนี่ยเหมือนเหมือนน้องผมแกชอบข้ามชอบข้ามชอบ
ไม่ก็แกข้ามไปมาอยู่แล้วค่ะทั้งพี่หนุ่มทั้งพุทธเนี่ยพี่พุทธเขา
เออนั่นแหละ
ไอ้ชอบใจเกไงใช่ไหม
ข้าม อ่าคือคือบางทีแบบ
เออ
ไม่ทันเป็นคนไวเป็นคือเป็นเจ้าของบริษัทพี่เข้าใจไหม
ชอบว่าลูกน้องกันนะ
อ่าคนที่มีอำนาจในบริษัทฉันเป็นเจ้าของไงอ่าอ่าข้ามข้ามหน่อยครับไม่สนใจแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนไม่ได้นะคะเจ้าของ
ชอบว่าลูกน้องนะเออเออ
อ่า
ช่องมาเรียกนะคะ
อืม
เรียกมันดุนะเดี๋ยวนี้ไม่ช่องแปดอยู่ได้กับเพราะคุณพุทธฉะนั้นจะไม่ดุไงอ่าเข้าใจไหมคะถ้า
<laughs> ก็น้ำเลี้ยงก็น้ำเลี้ยง
แต่ว่าฉันซึ่งหน้าเลยนะ
ใช่เพราะว่าต้องแข่งกันกับช่องสามช่องแปดช่องอะไรต้องแข่งกันฉะนั้นแล้วก็ไม่ไม่มีอะไรเลยพี่เอาจริงวงในก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกเราพวกเราแหละที่เห็นบางทีขัดใจเพราะว่าหน้าสื่อแต่ถ้าเป็น
ใช่
แล้วเราสงสาร
สมัยก่อน จะไม่ออกอ่ะพี่ไม่ต้องสงสารแล้วพวกนี้เงินเดือนเยอะพี่โบนัสทีก็เยอะพี่ไปนั่งกินเบียร์กับพุทธด้วยซ้ำไปพี่พี่ไม่ต้องไปสงสารนะเบื้องหลังอะ
สงสารลูกน้องเวลาถึงว่านะ
ฮะไม่ไม่ต้องไปสงสารเลยพี่เพราะบางทีพวกนี้ก็เมามานะคะเมามามาทำงานนะบางทีภาพก็ไม่มีนะคะบางทีภาพก็ไม่มานะคะพิมพ์ผิดนะไม่ยอมยอมตรวจก็มีนะคะนะพี่แล้วผลเสียมันจะอยู่กับช่องพี่ไม่ต้องไปสงสารเขาหรอกพี่นะ
ไม่เปิดภาพนี้บอกภาพนี้ใช่
<laughs> จริงเพราะว่าถ้าเขาเขารับเหมือนพี่จิตดีอ่ะพี่จิตดีใช่ไหมทุกคนจะสงสารพี่จิตดีใช่ไหมคะ
อ่า
ไม่ได้เป็นแล้ว
เปล่าเลยพี่จิตดีชอบเพราะบางทีพี่จิตดียังไม่ตื่นเลยค่ะอ่านข่าวตีสามเนี่ยพี่นกนิรมนก็เคยไปโอ้พี่ไม่ไหวอะแต่แบบบางคนก็อยากให้ไปไปไปอ่านเนี่ยยังไม่ตื่นเลยค่ะอ่านข่าวก็แบบอ๋อเหรอ <laughs> ยังทีอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมคะพี่คือคือบริบทตรงเนี้ยมันมันมันต้องให้ทันกับเวลาเพราะว่าเมื่อก่อน